สวัสดีครับกับสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับตัวนี้จะเป็นคลิป อีกโกดังหนึ่งนะครับของทางร้านนะครับเป็นตู้ วันนี้ขออนุญาต รีวิวนะครับในส่วนของตู้ sub bass 18 นิ้วอีกแบรนด์หนึ่งนะครับอีกสูตรหนึ่งนะครับเป็นตู้ LS นะครับตัวนี้เป็นตู้ LS นะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาตู้ sub bass นะครับผมเอาไว้ใช้งานนะครับนุ่มๆนะครับตัวนี้ฟังใน indoor นะครับหรือว่าหอประชุมสุดยอดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับท่านไหนที่ยังมองหาตู้ราคาถูกๆนะครับหลักร้อยนะครับใบละ900 บาทนะครับสำหรับตัวนี้ใบละ900 บาทนะครับเหลืออยู่6ใบนะครับเหลืออยู่6ใบนะครับสำหรับตัวนี้ดูด้านข้างนะครับด้านข้างจะมีหูจับนะครับผม หูจับ สวยๆเลยนะครับใส่ดอกด้านข้างนะครับสำหรับตัวนี้ หูจับไม้นะครับเซาะไม้นะครับตัวนี้ มีเยอะพอสมควรนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหาหรือว่าต้องการเอาไว้ใช้งานนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 ครับไม่ว่าจะเป็นตู้เสียงกลางนะครับเสียงกลาง12 นิ้วนะครับ2x1 นะครับตัวนี้ ใบถูกๆนะครับใบละ500 บาทนะครับผมแล้วก็จะเป็นเทอร์โบหน้าโค้งนะครับเทอร์โบหน้าโค้งใบละ ตัวนี้ใบละ900 บาทนะครับ ใบละ900 บาทนะครับราคาถูกๆนะครับสนใจสอบถามเข้ามาได้นะครับ 087-421-7464 ครับ 095-224-6497 นะครับสำหรับ EP นี้ผมขอจบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้ครับดูด้านข้างด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นลักษณะ Speakon นะครับผม Speakon ครบเลยนะครับสำหรับตู้ LS นะครับผมมีอยู่ประมาณ2 4 6 8 ใบนะครับฝั่งนี้อีก2นะครับมี8ใบนะครับใบละ900 บาทนะครับสำหรับ ท่านไหนที่สนใจนะครับผม inbox เข้ามาได้ครับสำหรับ EP นี้สวัสดีครับ